จากห้องที่ผมพักอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นคือประเทศเกาหลีเหนือนะฮะ วิวตรงนี้ทั้งดูสวยงามแล้วก็ดูลึกลับมากเลยละครับ ประเทศจีนนะครับมีสถานที่หลายแห่งที่อยู่ติดกับเกาหลีเหนือ ซึ่งจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะสามารถมองเห็นเมืองที่พัฒนามากที่สุดเมืองหนึ่งของเกาหลีเหนือได้ และเพื่อให้เข้าใจกับประเทศนี้มากขึ้น ผมจึงอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลาครึ่งเดือน ซึ่งในช่วงหน้าหนาวที่อากาศนั้นหนาวจัดของแถบนี้ เดี๋ยวพวกเรามาลองเป็นคนท้องถิ่น มาสัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันระหว่างจีนและเกาหลีเหนือกันนะครับ สวัสดีครับผมชนะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายแดนจีนที่เมืองตันตงนะครับ มันเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของการทำการค้าระหว่างจีนและก็เกาหลีเหนือนะครับ ห่างจากประเทศเกาหลีเหนือก็เพียงแค่แม่น้ำยาลู่สายนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาเดินเล่นนะฮะ ชมความแตกต่างระหว่างประเทศจีนและก็ประเทศเกาหลีเหนือกันนะครับ นี่คือทางเดินชมวิวริมแม่น้ำของเมืองตันตงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นประเทศเกาหลีเหนือนะฮะ ส่วนที่นี่นะครับมีผู้สูงอายุจำนวนมากมายนะครับ มาเดินเล่นออกกำลังกายกันนะครับ รัฐบาลจีนนั้นนะครับลงทุนจำนวนมากในการสร้างอุปกรณ์ออกกำลังกายในพื้นที่สาธารณะเหล่านี้ เพราะฉะนั้นชาวบ้านหรือคนสูงอายุเมื่อไม่มีอะไรทำก็จะชอบมายังริมแม่น้ำเพื่อเดินเล่นหรือออกกำลังกายกัน เจ้าเครื่องที่ใช้ออกกำลังกายตรงนี้นะครับ มันมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับผม พอผมนั่งไปนะฮะ แล้วออกกำลังกาย
锻炼开始，请您正常使用。
มันก็จะมีตัวเลข
锻炼结束五秒钟后，系统会自动播报
ตรวจสอบข้อมูลการออกกำลังกายของเรานะครับ
数据。
ตรงจอตรงนี้นะครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ แสดงให้เห็นว่าเราออกกำลังกายไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับโอ้ย
用微信扫
เหนื่อยแล้วครับ
扫描户外智能健身。
โดยผู้อุปกรณ์ออกกำลังกายเหล่านี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบดิจิตอล ราคาของมันนั้นก็คงไม่ถูกอย่างแน่นอน แม้เขาจะนำมาวางกลางแจ้งเพื่อให้คนได้ใช้กันอย่างสะดวกและฟรี แต่ผมก็สงสัยนะครับว่าพวกเขานั้นไม่กลัวคนจะมาขโมยหรือทำลายกันหรือไงนะ ซึ่งเมื่อเทียบความเพลิดเพลินและสะดวกสบายระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือนั้น ชีวิตของคนเกาหลีเหนือที่อยู่อีกฝั่งนั้นก็ดูหดหู่ไม่น้อยเลยละครับ เกาหลีเหนือนั้นนะครับดูจะเป็นประเทศที่ลึกลับมาก ซึ่งผมมักจะเห็นคนจีนนะครับที่ทำเหมือนผมคือ ยืนอยู่ริมแม่น้ำเพื่อสอดส่องดูว่าคนเกาหลีเหนือนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งแม่น้ำสายนี้คือแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับ เป็นแม่น้ำที่เป็นพรมแดนกั้นระหว่างประเทศจีนกับเกาหลีเหนือ ส่วนเป็ดที่เห็นในแม่น้ำนั้นเราต้องระวังนะครับ เพราะถ้าเราไปจับเขาแล้วเราก็ติดคุกได้เลยนะฮะ มันเป็นสัตว์คุ้มครองของจีนซึ่งก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนั่นเองครับ ริมแม่น้ำมีคุณลุงคนจีนท่านหนึ่งนะครับกำลังล้างอะไรสักอย่างอยู่ ฉะนั้นพวกเราจึงลองเข้าไปดูกัน คุณลุงคนนี้กำลังใช้น้ำในแม่น้ำนะฮะเพื่อซักผ้านะครับ เขาบอกว่าน้ำในแม่น้ำนี้นะฮะสะอาดมากเลยนะฮะ
您在这里游泳啊？
啊，对，一会儿就来了，还有几个朋友来了，一会儿就来游泳。
冬冬天吗？冬泳吗？
就现在，一会儿就能来。
<laughs> 哇，你们好厉害啊！现在现在零度呀！
现在零度也不算冷，最多的时候是这里半结冰状态，
哎，那那那如果它半结冰的话，游泳应该很危险吧？
活动一下就过去了。两个人一起上冰上去照相，上顶照相，然后呢，
哇！
再那个再跳下来，然后再游回来。泰国人都很美，很漂亮。
哈哈，是。
漂亮，说话呢非常好听。
去过泰国？
啊，去过，有旅游过。
哦，
去泰国旅游，
啊哈。
很多中国人去泰国旅游。
นี่คือที่ที่เขาไว้ใช้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อลงว่ายน้ำในแม่น้ำนี้นะครับ 中国人真的好厉害，可以动用。ซึ่งผมก็สงสัยนะครับว่าถ้าเขาว่ายน้ำแล้วว่ายไม่ระวังว่ายไปยังฝั่งเกาหลีเหนือจะมีโอกาสว่ายกลับมาไหมนะ และท่าเรือที่เห็นอยู่นี้นั้นนะฮะเป็นท่าเรือของประเทศจีน ส่วนเรือที่อยู่ในแม่น้ำนั้นนะครับเป็นเรือประมงที่กำลังจับปลาอยู่นะครับเป็นเรือของประเทศจีน เพราะว่ามีธงของประเทศจีนอยู่บนเรือนั้น ส่วนตรงนั้นมีเรืออีกลำหนึ่งนะครับที่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของประเทศอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ติดธงชาติ ไม่แน่ใจว่าเป็นของจีนหรือของเกาหลีเหนือนะครับ และเรือลำนี้นะครับเป็นเรือขุดทราย แต่ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันนะครับว่าเป็นเรือของประเทศจีนหรือของประเทศเกาหลีเหนือนะฮะ แล้วก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าพวกเขานั้นแบ่งทรัพยากรทางน้ำกันอย่างไร ผมลองค้นดูในเน็ตก็ไม่เจอข้อมูลในส่วนนี้นะฮะ มีเรือประมงของจีนด้วยนะฮะอยู่ตรงนั้น ผมพักอยู่ริมแม่น้ำนี้ก็นานนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมบ้านเกาหลีเหนือที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นเหมือนเป็นบ้านเปล่าๆแล้วก็ป่า ไม่เห็นคนเลยสักคน แม้แต่ในช่วงค่ำนั้นก็แทบจะไม่เปิดไฟกันเลย ซึ่งก็แตกต่างจากฝั่งจีนนี้นะครับ ที่แม้จะเป็นเมืองชายแดนเล็กๆ แต่ก็ดูคึกคักเป็นอย่างมาก เราจะเห็นตึกสูงมากมายนะครับ ซึ่งก็คือบ้านคอนโดริมแม่น้ำแต่นี่ไม่ใช่ใจกลางเมืองนะฮะ ส่วนทางริมแม่น้ำนะครับมีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตร มีกำแพงที่ทั้งสูงและหนาตลอดทาง เดาสิครับว่าเขาใช้ทำอะไร ตอนแรกผมนึกว่าใช้เพื่อป้องกันเมืองยามสงครามเสียอีกนะครับ แต่เมื่อค้นดูก็พบว่าที่จริงแล้วนี่คือประตูเขื่อนเพื่อใช้ป้องกันน้ำท่วม เมืองนี้นะฮะคล้ายกับกรุงเทพที่บางครั้งก็มีน้ำท่วมซึ่งก็อันตรายมาก และเพื่อปกป้องผู้คนภายในเมืองนะครับ รัฐบาลจึงสร้างกำแพงนี้เพื่อป้องกันน้ำท่วมโดยเฉพาะ โดยประตูเขื่อนเหล่านี้ปกติก็จะถูกเปิดไว้เพื่อให้สะดวกต่อการสัญจรนะครับ พอน้ำท่วมมาก็จะปิดประตู นี่เป็นศาลาที่เขาใช้พักผ่อนกันนะครับ ดูมีสไตล์ที่เป็นจีนโบราณเป็นอย่างมาก ส่วนนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ แต่มันกลับมีสไตล์ที่เป็นสไตล์ยุโรปแทน ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ผู้คนที่อยู่ในเมืองนี้นะฮะชอบใส่หมวกที่มีหน้าตาแปลกๆกัน คนจีนนะครับชอบจูงสุนัขเดินเล่นกันมากเลย แม้อากาศจะหนาวขนาดนี้นะครับ ก็ยังจะพาสุนัขออกมาเล่นกัน นี่เป็นลานกว้างขนาดเล็กแห่งหนึ่งนะครับ มีคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นี่ ทายสิครับว่าแกนั่งทำอะไร ดูตรงป้ายสีฟ้าที่ตรงนี้ เขียนว่าอาหารนกพิราบถุงละห้าหยวน นกพิราบขาวเหล่านี้นั้นเวลาบินเป็นกลุ่มนั้นก็ดูสวยงามมากเลยจริงๆนะฮะ นกพิราบขาวนั้นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ เพราะฉะนั้นคนจีนนะครับจึงชอบนกพิราบมาก คนจีนยังเลี้ยงนกพิราบแล้วก็ยังจะกินนกพิราบสีต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่นกพิราบสีเทาที่เราเห็นได้บ่อยในประเทศไทยนะครับ นกพิราบเหล่านี้มีอาหารให้กินไม่ขาดสาย ทุกตัวนั้นจะมีคนมาให้อาหาร เพราะฉะนั้นจึงทั้งขาวและอ้วนดูน่ารักมากเลยนะฮะ คงเพราะที่นี่เคยมีสงครามนะครับ จึงมีรูปปั้นที่สื่อถึงสันติภาพนะครับ มีพิราบขาวอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้มีหินจารึกแม่น้ำยาลู่เจียง คงเพราะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ นี่นะครับเขาจะมีการตั้งแผงทำการค้านะครับ แล้วก็จะมีชุดสวยๆสไตล์เกาหลีนะฮะให้เราใส่แล้วก็ถ่ายรูปกับหินของยาลู่เจียงนะครับ หินจารึกยาลู่เจียง นี่นะครับจะเป็นชุดสไตล์เกาหลีของผู้ชายนะฮะหายอยู่มะ
旅游。
哦，这个也好看呢，这个有一点像中式的吧，就是中国啊，
朝鲜的，
这朝鲜的。然后还有这个是吗？
嗯，还有这个
我看一下。那我要这个吧，这个这个挺好看。哎，นี่นะครับกลายเป็นหนุ่มเกาหลีเหนือแล้วนะฮะ ถอดหมวกก่อน好看吗？เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับหินจารึกแม่น้ำยาลู่เจียงกันนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ก็มีหินจารึกแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับ แล้วที่ถ่ายเมื่อกี้ มันของปลอม อ้าวอันนี้มันหินของจริงนี่หว่า <laughs> ถ่ายสักรอบ ตรงนี้มีหินจารึกแม่น้ำยาลู่กันแล้วนะครับ ว่าคนจีนนี่หัวการค้ามากเลยนะฮะ ทำหินยาลู่ปลอมเพื่อให้คนถ่ายรูปนะครับ
ที่แท้ตลอดเส้นทางนั้นนะครับมีแผงให้เช่าชุดแล้วก็หินจารึกให้คนถ่ายรูปมากมายโดยธุรกิจแบบนี้นั้นนะครับต้นทุนต่ำแถมกำไรสูงผมว่าธุรกิจท่องเที่ยวของไทยนั้นเราสามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ
ทางเดินเส้นนี้นะครับก็จะมีของที่ระลึกขายนะครับแล้วก็จะมีของที่ระลึกจากประเทศเกาหลีเหนือด้วยนะฮะ这个是朝鲜的真正的钱吗？
对呀、啊，真钱
是他们在用吗？
啊，到朝鲜就可以消费，
五千五千块钱等于多少人民币啊？
几几块钱
几块钱？
啊，八块钱吧，
八块钱人民币哦。那一本一本多少钱啊？这一本
一百二十。
นี่นะฮะนอกจากเงินเกาหลีเหนือนะครับก็ยังมีสแตมป์เกาหลีเหนือด้วยนะฮะ ว้า ซื้อมาแล้วนะครับคอลเลคชันเงินเกาหลีเหนือนะครับราคาแค่ ยี่สิบหยวนนะครับประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เมื่อกี้ถามคุณลุงท่านนี้นะครับเขาบอกว่าเงินเนี้ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงที่เกาหลีเหนือนะฮะโดยจะซื้อ บุหรี่นะฮะได้สามซองนะครับบุหรี่เกาหลีเหนือนะฮะ แล้วก็ซื้อบะหมี่นะฮะได้สองชามนะครับ
呃，越南的。
ในที่สุดเราก็มาถึงยังสะพานข้ามแม่น้ำแล้วนะครับมันเป็นจุดท่องเที่ยวที่ถ้าใครมาเที่ยวยังเมืองนี้ต้องมาเยี่ยมชมที่นี่กันทุกคน
ที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะคือสะพานข้ามแม่น้ำยาลู่เจียงนะครับมันนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในประเทศจีนนะฮะคนจีนรู้จักกันทุกคนนะครับ
เกาหลีเหนือนั้นทำการค้ากับจีนก็ผ่านทางสะพานมิตรภาพจีนเกาหลีเหนือสายนี้แหละครับแล้วผมก็ขึ้นมายังบริเวณสะพานสายข้างๆนะครับมันเป็นสะพานสายประวัติศาสตร์สายหนึ่งของที่นี่
ที่จริงแล้วนะครับสะพานข้ามแม่น้ำยาลู่นะครับอยู่ด้วยกันอยู่สองสายนะครับสายที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับปัจจุบันนะครับ เป็นสะพานที่ทำการค้าระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือนะฮะโดยจะมีรถไฟกับรถบรรทุกนะฮะวิ่งข้ามไปข้ามมานะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นสะพานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยาลู่ที่ เก่าแก่ที่สุดนะครับโดยมันถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับผม ในอดีตนะครับมีสงครามที่สหรัฐอเมริกานะครับโจมตีประเทศเกาหลีเหนือนะครับแล้วก็ประเทศจีนนะฮะช่วยเหลือประเทศเกาหลีเหนือ แล้วสะพานเส้นนี้นะครับถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกานะครับทิ้งระเบิดลงมาจนทำให้กลายเป็นสะพานขาด อย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับ
สะพานขาดนี้นั้นนะครับถูกใช้เพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ มันถูกระเบิดขาดก็ไม่สามารถใช้เพื่อเดินทางไปยังเกาหลีเหนือได้ แต่ปัจจุบันนะครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาเยี่ยมชมมัน เพราะว่าประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามเกาหลีนั้นเกิดขึ้นไม่นานนัก ฉะนั้นคนจีนค่อนข้างจะคุ้นชินกับประวัติศาสตร์นี้ โดยบนสะพานขาดนั้นมีการเปิดเพลงเพื่อระลึกถึง และเพื่อเตือนให้ผู้คนนั้นไม่ลืมประวัติศาสตร์ในหน้านี้นะครับ เราจะเห็นคนแก่จำนวนมากมาเยี่ยมชมนะครับ เพราะพวกเขานั้นผ่านเหตุการณ์ในอดีตนี้มานั่นเอง โดยผมเองนั้นเหมือนสัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันแสนหนักอึ้งของพวกเขาจากสงครามในอดีตนะครับ แล้วนี่ก็เป็นตอของสะพานที่ถูกระเบิด และก็เหลือให้เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ โดยเพราะเทคโนโลยีการเกษตรของเกาหลีเหนือนั้นล้าหลังนะครับ อากาศก็เย็นมีที่ดินทำการเกษตรก็น้อย จึงเกิดการขาดแคลนอาหารขึ้น อาหารจำนวนมากจึงต้องนำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งโดยหลักๆก็จะเป็นการนำเข้าข้าว นอกจากนี้เกาหลีเหนือก็จะนำเข้าน้ำตาล เครื่องจักร พร้อมอุปกรณ์อื่นๆของจีนด้วย ซึ่งจีนก็จะนำเข้าแร่เหล็กและทรัพยากรแร่อื่นๆจากเกาหลีเหนือ และก็จะมีการนำเข้าถ่านหิน สิ่งทอและอื่นๆของเกาหลีเหนืออีก
ส่วนของสะพานนะครับจะเห็นว่ามันมีสองส่วนนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนที่สีเข้มกว่านี้น่าจะเป็นของจีนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับ น่าจะเป็นของประเทศเกาหลีเหนือนะฮะ
เมื่อสังเกตดูสะพานนั้นนะครับ มันมีทางรถไฟอยู่ด้วย มันเป็นสะพานที่ทั้งรถไฟและรถยนต์นั้นวิ่งร่วมกัน แต่ก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ ถ้าขึ้นไปเดินบนสะพาน เพราะฉะนั้นพวกเราจึงได้แต่มองสะพานด้านข้างๆนี้จากสะพานขาดเท่านั้นไม่สามารถขึ้นไปได้ อารมณ์ก็เหมือนกับเราได้แต่มองประเทศเกาหลีเหนืออยู่ห่างๆนั่นแหละครับ เมื่อลงมาจากสะพานขาดนะครับ ผมก็เห็นเรือลำใหญ่ของประเทศเกาหลีเหนือเป็นครั้งแรก ซึ่งที่ทราบก็เพราะว่ามันมีธงชาติของประเทศเกาหลีเหนืออยู่บนนั้น แต่ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรือลำนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรหรือขนส่งอะไรเหมือนกัน ส่วนนี้เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของเกาหลีเหนือนะครับ ชื่อเมืองซินเอจู มันเป็นเมืองท่าที่สำคัญเมืองหนึ่งของประเทศเกาหลีเหนือ และเพื่อที่จะมองเมืองของเกาหลีเหนือให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พวกเราจึงตัดสินใจนั่งเรือชมเกาหลีเหนือลำสุดท้ายก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะครับ
เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนี้ไปชมประเทศเกาหลีเหนือกันนะครับ
เรือชมประเทศเกาหลีเหนือตอนนี้ก็ออกจากท่าแล้วนะครับ ทริปอันแสนพิศวงของพวกเรานี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยก็มีเพื่อนร่วมทริปที่สนใจประเทศเกาหลีเหนือไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับ ผมได้ยินมาว่านี่เป็นใจกลางเมืองของเขานะครับ ซึ่งดูแล้วตึกอาคารก็ดูไม่เลวเลย แต่ว่ามันมองเงียบเหงาเหมือนไม่มีผู้คน ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดนะครับ นอกจากนี้ผมพบว่าห้องบนตึกนั้น ส่วนมากคือไม่มีหน้าต่าง เป็นห้องเปล่าๆทั้งนั้น อย่างกับเป็นแค่โมเดลอาคารยังไงอย่างนั้นเลย ก็แปลกจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกับที่เขาพูดกันว่าอาคารเหล่านี้สร้างให้คนฝั่งตรงข้ามได้ดูเท่านั้นจริงหรือไม่ นี่เป็นอาคารลักษณะกลมที่พวกเราเห็นเมื่อตอนอยู่บนสะพานขาดนะครับ ได้ยินว่ามันเป็นโรงแรมสุดหรูของพวกเขา แล้วก็เป็นอาคารแลนด์มาร์คของเมืองนี้ด้วย สังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีภาษาเกาหลีเขียนไว้ อาจจะเป็นชื่อแบรนด์ของพวกเขา นอกจากนี้โรงแรมนี้มีหน้าต่างนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นโรงแรมจริงๆนะฮะ เมื่อผมลองใช้กล้องส่องทางไกลส่องมองดูนะครับ ปรากฏว่าไม่เห็นผู้คนเลย และตรงนี้มีกองทรายเต็มไปหมด แล้วก็มีเครื่องตักทราย ส่วนตรงนี้มีเรือหลายลำนะครับ ซึ่งแต่ละลำนั้นก็ดูเก่ามาก ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเรือเหล่านี้เป็นเรือสำหรับอะไรบ้าง และทำไมต้องมาจอดอยู่ตรงนี้ อาคารเหล่านี้นั้นน่าจะเป็นโกดังหรือโรงงานนะครับ ในที่สุดผมก็ส่องมาเจอคนเกาหลีเหนือแล้วนะครับ เขายืนอยู่บนเครื่องตรงนั้น ตรงนี้มีคนสองคนยืนคุยกันอยู่บนกองทราย และตรงนี้มีคนสองคนกำลังเดินเล่นกันอยู่นะครับ ดูแล้วเหมือนกับพวกเขาเป็นแค่ประชาชนไม่ใช่ทหาร จะส่องมองหาคนที่เมืองของเกาหลีเหนือนี้นั้นนะครับ เหมือนกับเล่นเกมจับผิดภาพ เพราะส่องไปแทบหาใครไม่เจอเลย ผมได้ยินไกด์คนจีนนั้นพูดว่าเกาหลีเหนือนั้นเป็นประเทศที่ผู้หญิงเยอะผู้ชายน้อยนะครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่ของเกาหลีเหนือนั้นต้องทำงาน มีผู้หญิงจำนวนมากมายนะครับที่ต้องทำงานเป็นแรงงานอย่างต้องมาสร้างบ้านและสร้างถนน แต่ที่ผมเห็นไกลๆเมื่อสักครู่นี้ดูไม่เหมือนผู้หญิงเลยแม้แต่น้อย ก็ไม่รู้นะครับว่าที่เขาเล่าให้ฟังนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ประเทศเกาหลีเหนือนั้นเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะลึกลับจริงๆนะครับ ไกด์คนนี้นั้นนะครับก็ได้บอกอีกว่าจากที่นี่เราสามารถไปเที่ยวยังประเทศเกาหลีเหนือได้ ไปเที่ยวเกาหลีเหนือนั้นจะต้องมีการจองล่วงหน้าเพื่อทำวีซ่า เมื่อผ่านด่านเข้าไปยังเกาหลีเหนือแล้ว เขาก็จะมีการตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเพื่อให้แน่ใจว่าเราปิดเครื่องแล้ว ที่เกาหลีเหนือนั้นก็จะมีไกด์ท้องถิ่นที่เป็นคนเกาหลีเหนือคอยพานักท่องเที่ยวเที่ยวชมนะครับ เมื่อจบการล่องเรือชมเกาหลีเหนือแล้ว พวกเราก็เดินกลับมายังจุดที่เรานั้นเริ่มต้นในตอนเช้า ท้องฟ้านั้นมืดแล้ว ยามค่ำของจีนนั้นสว่างไสว แต่เมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้าม เกาหลีเหนือนั้นกลับตกอยู่ในความมืดมิดไร้แสงสว่าง